สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่น้องแฝดกับสิพามากินปูนะจ้าตามคำขอของพี่น้อง FC <laughs> ขอโทษเด้อที่เฮ็ดแม่แฝดเฮ็ดให้น้ำลายไหล โอเคมาพี่น้องมากินนำกันกับมี่นี่แม่แฝดก็เฮ็ดตำบักฮุงจ้าตำบักฮุงเผ็ดเผ็ดยั่วๆนี่จ้าขาดบ่ได้คือน้ำจิ้มสามรสเลยจ้า ตามคำขอเลยนะจ้าเนาะ มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่แหละจ้าอีปู น้ำจิ้มสามรสกับส้มตำแซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง เอ้พี่น้อง เดี๋ยวแม่แฝดกับสิมาแกะปูเลยจ้า เนี่ยข้างโครก โอ้ นี่จ้าปู ปูไข่นะจ้าปูไข่แกะสองตัวจ้าพี่น้อง อุ้ยเบิ่งตัวนี้เบิ่งไข่เนี่ยแหละพี่น้อง ฮ่าฮ่า โอเค นี่นี่อาวุธเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวแม่แฝดสิแกะกันเอ้า กินปูบ่เป็น <laughs> Oh my gosh เอา โอ้ยอันนี้แกะบ่ออก โอ้ย โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกะออกแล้ว นี่พี่น้องมึงแน่เนื้อ นี่อันที่แกะแล้ว โอ้สุดยอดเลยจ้ะเดี๋ยวก่อนเฮียน นี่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 น้ำจิ้มสามรสเฮีย อืม อืมว้าว This is very good. Oh wow, this is very good. อืม ป๊าดเนื้อแน่นแน่นพี่น้อง อืม เนื้อกล้ามมันไหม อืม พ่อใหญ่เราทายให้สงสัยเราอยาก กินข้าวเต็มที่แล้วนี่ อืม สุดยอด กินมุมมามนะจักหน่อยเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่ง นี่จ้ะตำบักหุ่ง อืม อืมแซ่บสุดยอด มอง กล้ามใหญ่ๆเลยนี่พี่น้อง Are you sure, honey?
Mm-hmm.
Oh, wow. Oh my God. นะเบิ่งกล้ามมันแน่เนื้อในกล้ามมันนะ เออ อืม อืม <laughs> กินปูแบบลูกทุ่งพี่น้อง นี่เนี่ย Crack it open. อ่ะ อืม อือฮึ So yummy. The meat is so good. โอ้ยแซ่บ ต้องลุยแบบนี้จ้า เบิ่งแน่ล่ะเนื้อเน้นๆเลยนี่ อ่ะ I don't think Can you pause it for me, please?
Mm-hmm.
You started?
Yeah.
Come, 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 yeah. นี่พี่น้อง โอเคแล้วไปมองนะ กินแบบมุ่งมั่นเลยพี่น้อง แซ่บสุดฤทธิ์สุดเด็ด ฮะ กระดองอ่อนๆจ้ะมันบ่ได้แข็งปานไหน ให้ก็ย้ายชมพู่ออสเตรเลียเนาะ It's so good, dude. เนื้อมันหวานครับ เลยนะแบบนี้พ่อใหญ่ยังหัวขวนก่อนพี่น้อง จ้างหัว กินฝรั่งแล้วญาติแล้วหนีน่ะ ไข่มันเลยเนี่ยยั่วๆเลยเนี่ยบางไข่มันโอ้ย เนี่ยไข่มัน อ่ะ อ่ะ กินแบบผู้ดีหลายมันบ่เป็นตาแซ่บต้องกินแบบนี้ล่ะพี่น้อง เฮ้ยสามรสสามรสมาเลยจ้ะ อืม เอาเปล่า อ้าว แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยว ยกไว้ค่ะ โอ้ยแซ่บ ข้าวน้องพี่น้องเบิ่งเนื้อมัน เนื้อจุกๆแน่นๆเลยจ้ะเดี๋ยวกันเด้อ อืม เนื้อมันหวานขนาดพี่น้อง กระดองกระเบาะแข็ง กระดองกรอบสุดฤทธิ์เลย ยำก็ได้ บ่ต้องใส่อันนี้เลย อ้าว ครับ ขามันเดี๋ยวจังสีอันนี้ กินโตมันก่อนพี่น้อง พี่เบิ่งขามันนี่นะ หักกินโตมันก่อน เอาตัวนี้เลยนี่ เอาตัวนี้อีกเลย กินแบบ โอ้โอหักบ่ได้ โอ้ว้าว dude come on อันนี้ come close look at this look at this ปูไข่เลยจ้ะปูไข่เลย จำ and eat <laughs> ฝรั่งย่านพี่น้อง ฝรั่งเห็นแล้วเขากินปูแล้วย่านนะ อ่ะ แซ่บเสย น้ำจิ้มแซ่บครับ เป็นจังไหนแม่แฝดจัดให้แล้วเด้อนี่เด้อ แม่แฝดจัดให้แล้วนี่ให้กินปูให้เบิ้งว่าซั่นเบิดคลิปไปฮะ ปูกระดองแบบนี้อ่อนๆพี่น้อง กินง่ายอยู่ เนี่ย เบิ้งเนี่ยโอ้ยเบิ้ง เนื้อมันเป็นอันนี้เลยเป็นมัดเป็นมัดเลยมึงนะ อันนี้กระมอนคำโคตรนี่ เนี่ย สร้างกล้องกับ บ่ไหวเลยสร้างกล้องหิวข้าว กินไปน้ำทายให้ไปน้ำนี่บ้างนะ โอ้ยไข่ มาเลยจ้า Really good, dude. I'm not just saying.
I'm serious.
I'm serious. I not just gonna make my video look good, but it's really good. โอ้ยเข้ากันครับพี่น้อง กินหมูมันนะจักหน่อยขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่า กินปูมันต้องกินแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง กินผู้ดีหลายมันก็บ่แซ่บคือว่าล่ะ พวกเจ้าว่าข้อยสิกินผู้เดียวเบิดบ่นี่สี่ตัวน่ะหืมมันกินบ่เบิดเด้อสี่ตัว You see me, hun?
Super good.
Yeah.
It looks awesome. You can see the candle and everything. Very beautiful.
ขามันไว้ถ้าเล็มเบิ่งเด้อข้อยสิทุบอันนี้มันเคาะง่ายๆพี่น้อง มันอ่อนๆนึงเบิ่งนั่นล่ะคุณเบิ่งเนื้อมันเนี่ยล่ะเห็นบ่นะนี่จ้าพี่น้องเบิ่งขามันนี่อุ้ยเนื้อนี่เป็นมัดๆเลยแซ่บเป็นจะน้อยน้ำจิ้มก็แซ่บจ้าแซ่บครับพี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่งบ่ไหวแล้วติดหอดผม แล้วล่ะจ้ะ
Yeah.
แล้ว
Hey,
โอ้ยคุณ
No. You're not, Mama.
พี่น้อง ตัวนี้เนื้อแห้งแน่นครับ หวาน เนื้อมันน่ะใสเลย แข็งกล่อง ยั่วๆจ้า พี่น้อง เห็นบ่ เนื้อทั้งนั้นนี่แข็งๆเลยเนี่ย สุดยอดเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเนื้อมัดนี่เนี่ยล่ะ แกะออกมาได้ใหม่ๆ เบิ่งเลยจ้ะ จิ้มไปเลยจ้ะ หวานคักหวานเนี่ย ผลไข่มันอยู่นะเพิ่น เดี๋ยวแม่แฝดสิขวดกินไข่มันพี่น้อง ไข่มัน จิ้มน้ำจิ้มเบิ่ง คักคักคัก นี่จ้ะพี่น้องไข่อีกพุ้นน่ะ เห็นบ่ทางในอีกตัวหนึ่งเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มก่อน อุ้ย ยั่วๆเลยพี่น้อง ไข่มันมันคักมันนะ แซ่บแซ่บ ยังนั่งอยู่เพิ่นพี่น้องในกระดองมันน่ะ ได้อีกคำใหญ่ป๊าดอยู่ในกระดองมันพี่พงเนี่ย เนี่ย ผุ่นอยู่ทางในทางในพุ่น เดี๋ยวสิขวดให้เบิ่ง โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย เนี่ย ไข่มันทั้งนั้นเด้นี่ ทั้งไข่ทั้งมันมันเนี่ย จิ้มจ้า อือหือ ยังเหลือหลายๆอยู่พี่ อยู่ทางในพี่ พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น แซ่บอีหลี เบิดไปสามตัวแล้วพี่น้อง ขาน้อยๆจั่งซี้ก็มีเด้อเนื้อมันฮะ นะ เนื้อนำขานี่ก็เป็นริ้วๆเลยพวกนั้นเนี่ย เนื้อแน่นพี่น้องเนื้อแน่น นี่พี่น้อง ดึงออกมาใหม่ๆเลยเนี่ย อีกคำพี่น้อง คำนี่เน้นๆเลยนี่ นี่เหรอ เบิ่งดู นี่เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู พุ้นน่ะ เนื้อเต้นดิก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 เลยเนี่ย โอ้ย แซ่บคัก สดคักสดเนี่ย สดอีหลีเหรอ อยากให้พี่น้องมาซิมนำเด้ พี่น้องเอ้ย จะแม่นมันแซ่บ อย่าหนวกหูเด้อเสียงเคาะ เอาอิหยังหนีบมันก็บ่อันง่าย คือจั่งเอาอันนี้ไขควงเคาะ ไขควงเคาะออกง่ายเปาะเปาะเปาะนะ เพิ่น พุ้นน่ะ นี่พี่น้อง นี่ล่ะกินปูสไตล์แม่แฝดต้องมุมมามแบบนี้ล่ะ อ่ะ กินแบบผู้ดีหลายมันก็บ่แซ่บเนาะ บ่ได้รสชาติ กินแบบนี้ล่ะ อยากให้พี่น้องมาซิมนำจ้ะ ขามัน จัดให้เลยเด้อท่านคุณ FC ทั้งหลาย ที่บอกว่าอยากเห็นแม่แฝดกินอีปูให้เบิ่งน่ะ กินให้เบิ่งแล้วคลิปนี้โอ้ยสะใจขนาดพี่น้อง สะใจขนาด ซัมเมอร์นี่กินปูเบิด ซัมเมอร์เลย น้ำหนักขึ้นล่ะ น้ำหนักขึ้น5 พาวพี่น้อง กินแต่อาหารทะเลหลาย คอเลสเตอรอลขึ้นนะ พวกอาหารทะเลเฮ็ดให้คอเลสเตอรอลขึ้นเด้อ นี่จ้า เหลือตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง แม่แฝดกินกล้ามมันไปละ อิ่มแล้วจ้า แล้วจังไดคลิปนี้กะขอลาพี่น้องแต่ซ้ำนี่เด้อจ้าเด้อจังไดก็เป็นกำลังใจให้แม่แฝดกดไลค์กดแชร์ให้แม่แฝดแหน่เด้อ มีอีหยังกับให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้า พ้อพี่น้องคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า เอาจิบไวน์จักหน่อยก่อน สิได้นอนหลับดีๆ มื้อนี้ โอเคจ้า บ๊ายบาย